ผมอยากกอดใครสักคนจังเลย โดยที่เขาไม่ต้องถามหรอกว่าผมเป็นอะไร แค่แบบขอได้กอดแล้วก็ ร้องไห้เขาสักทีนึงเหมือนแบบ ระบายมันออกมาและชาร์จพลังไปในตัว
อาจจะล้มเป็นร้อยเป็นพันครั้งแต่แน่นอนกูก็ไม่ถอยและต่อให้ฟ้าจะเล่นตลก ชีวิตกูตกต่ำจะเอาชนะทุกคำดูถูกใครมองยังไงก็ช่างมันกูมันจนทำได้แค่นี้ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีกินเศษสตังค์กูจำไม่หมิ่นครอบครัวกูต้องกินอิ่มกำไรชีวิตกูคือรอยยิ้มของคนที่รักวันพรุ่งนี้ต้องลุยกันต่อแม้วันนี้จะไม่เพียงพอเพราะชีวิตมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดามือกับตีนกูดีอยู่อาจจะล้มเป็นร้อยเป็นพันครั้งแต่แน่นอนกูก็ไม่ถอยและต่อให้ฟ้าจะเล่นตลก ชีวิตกูตกต่ำจะเอาชนะทุกคำดูถูกใครมองยังไงก็ช่างมันกูมันจนทำได้แค่นี้ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีกินเศษสตังค์กูจำไม่หมิ่นครอบครัวกูต้องกินอิ่มกำไรชีวิตกูคือรอยยิ้มของคนที่รัก